สวัสดีครับคุณผู้ดูคุณกำลังอยู่ในช่อง Board Korn Norn และนี่คือรายการ Aftermatch ครับ วันนี้มาคุยเรื่องเกม Dungeons and Dragons Onslaught นะครับ ก็เป็นเกมใหม่จาก wizkid ประมาณนึงแล้วล่ะ แต่ว่ามันเป็นเกมเรือธงแล้วกันที่เป็นเกมใหญ่มีหลายกล่องย่อยนะครับ แล้วก็หลายคนน่าสนน่าจะสนใจ เพราะว่านี่คือเกมที่เอาระบบของ Dungeons and Dragons เนี่ยพยายามที่จะผลิตสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาเว้ย ออกมาเป็นเกมที่เป็น skirmish ครับ ก็คือสู้กัน สอง คนเป็นหลักเว้ย โดยที่จะใช้ตัวละครใน Dungeons and Dragons เนี่ยเอามาสู้กันครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของผลิตภัณฑ์ก็คือว่าเขาใช้ miniature นะครับตัวหลักของผลิตภัณฑ์ wizkid เลย ก็คือจะเป็น miniature pre-paint เว้ย โดยจะเป็นตัวละครนะครับที่อยู่ในจักรวาลของ Dungeons and Dragons อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นเป็น miniature ที่คุณจะเจอในผลิตภัณฑ์อื่น ก็คือเรียกว่าพูดง่ายๆคือว่าคุณสามารถที่จะเอาเนี้ยซื้อมาแล้วเอา miniature เนี่ยไปเล่น Dungeons and Dragons เลยก็ได้ หรือกลับกันครับถ้าเกิดคุณมี miniature เนี่ยจากเซตปกติที่มันเป็น miniature แยกอยู่แล้วเนี่ย คุณก็มาเล่นเกมนี้ได้เว้ยอ่าดังนั้นเกมนี้ก็จะมีตัวที่แบบว่าไม่มี miniature นะครับสำหรับคนที่มี miniature อยู่แล้วนะก็เอามาใช้ได้เว้ยอ่ะมาดูกันครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือสำหรับคนที่อยู่ในสายของพวก Dungeons and Dragons ถามว่าเขาต้องซื้อเซตนี้ทำไมครับ มาเพราะมันมี miniature เยอะมากเว้ยนี่คือ miniature ของอ่าสองทีมนะครับก็คือในกล่องหลักจะมีสองทีม ทีมละหกตัวเว้ยและจะมีเกมนี้นอกจากตัวละครจะสู้กันเองแล้วเนี่ยก็จะมีตัวของ monster ที่จะเดินไปเดินมาใน map ครับก็จะมี monster มาให้ด้วยนะครับกล่องหลักก็จะเป็นพวก gnoll ก็จะเป็นพวกหมาป่าไฮยีน่านะอ่าพวกนี้เนาะ pre-paint ด้วย ของพวกเนี้ยเฉพาะตัว miniature รวมกันเนี่ยมันก็หลายตังค์แล้วเว้ยสำหรับคนที่เขาเล่น Dungeons Dragons อยู่แล้วเนี่ยเขาอาจจะพิจารณาซื้อแค่ตัวกล่องนี้ครับเพื่อที่จะได้ miniature ก็พอแล้วเว้ยอ่ะจะมีบอสหลักด้วยครับเป็นเป็นมังกรดำนะครับเป็น Young Dragon เป็น Black นะครับก็คือสำหรับเดี๋ยวนะทางไหนวะอ่ะนี่ได้ Young Black Dragon หนึ่งตัวด้วยคุ้มไหมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ข้อเสียคือต้องประกอบปีกนะครับสำหรับคนที่ต้องการเก็บใส่กล่องนะ ถ้าเกิดต้องการวางข้างนอกก็ประกอบทิ้งไว้ได้เลยครับ นี่ Black Dragon เป็น Young Dragon ทุกตัวก็คือจะเป็นคุณภาพเดียวกับอ่าตัวของกล่องอื่นนะครับ โอเคครับ คราวนี้มาดูอย่างอื่นในกล่องเกมบ้าง เกมเนี่ยจริงๆแล้วราคาไม่ถูกนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ห้าพัน เว้ย แต่ว่าของที่ได้นะครับนอกจาก miniature แล้วตัวบอร์ดก็ดีครับ เป็นบอร์ดที่โอเค แล้วก็จะสังเกตว่าบอร์ดเนี่ยตัวบอร์ดจะมี grid แบบเดียวกับที่ใช้ใน Dungeons and Dragons ที่เป็น อาร์ พี จี เลยดังนั้นหมายความว่าคุณสามารถเอาบอร์ดเนี่ยไป run แคมเปญได้ด้วยเว้ยคือมันเอาใจให้เรียกว่าหาทางให้สองฝ่ายเนี่ยมันมาลงตัวนะครับสร้างมาแบบลงตัวทีนี้ อย่างอื่นในเกมมีอะไรบ้างก็คือพวกของเต๋าซึ่งเขาก็เอาเต๋าแบบว่าแต่ละ faction เขาเรียกเป็น faction นะครับแต่ละทีมเนี่ยมันจะมีเต๋ามาให้เลยเป็น ดี ยี่สิบ แล้วก็จะมีนี่จะมีตัวของไอคอนประจำเผ่าเลยนะครับก็ถือว่าสร้าง Exclusive ให้กับทุกอย่างของผลิตภัณฑ์จริงๆมันก็เลยทำให้เกมเนี่ยมีราคาที่แพงนี่แหละและสุดท้ายที่ผมชอบมากๆเลยของเกมนี้ก็คือว่าตัวละครทุกตัวครับมันจะมี Dial อย่างเงี้ยของตัวเองเว้ย ซึ่งแล้วตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถ track ทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ track ตัวของเนี่ยตัวของเลือดนะครับ ตัวของแบบ skill ต่างๆ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่คุณต้องการที่จะนับ cooldown ของแต่ละ skill เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับ บาง skill ก็คือหมุนไปแล้วมันก็ยังไม่เข้ามา บาง skill มันก็แบบว่า cooldown เร็วนะครับ ก็กลับมาได้เร็วอ่าทุกอย่างเนี่ยทำให้คุณไม่ต้องวุ่นวายในเรื่องของโทเค็นหลายๆอย่างนะครับสามารถที่จะใช้ด้วยกันได้หมดเลย ก็คือเรียกว่า หนึ่ง ตัวละครเนี่ยคิดมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมพอครบมาถึงมันก็จะเป็นรูปของ arrow ก็คืออ่ะครบแล้ว ready แล้วนะสามารถที่จะใช้ใหม่ได้ แล้วก็พอใช้แล้วปุ๊บก็หมุนใหม่ครับ ก็จะกลายเป็น cooldown ใหม่อ่า cooldown ไปครับ พอครบก็กลับมาก็ ready ครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องต้องแบบว่าคอยสอนคนอะว่า skill นี้ต้องแบบรอสาม turn skill นี้ต้องรอห้า turn นะไม่ต้องครับ เพราะว่าใช้แล้วเนี่ยใช้ได้หมดเลยครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆอ่าเรียกว่าเป็นวิธีการเล่นต่างๆของแต่ละตัวละครเนี่ยมันจบมาในตัวของบอร์ดตัวนี้หนึ่งอันแล้วเนาะนอกจากนี้ครับตัวละครมันยังมีเรื่องของการ up level ได้เหมือนกับปรับเหมือนกับเปลี่ยนเปลี่ยนอ่าความสามารถไปเลยได้หนึ่งครั้งเหมือนแปลงร่างอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยทำให้มันมีมิติในการเล่นด้วย ตัวเกมนะครับวิธีการเล่นหลักๆเลยก็คือมันจะมีตัวของพวก artifact ที่แบบเราจะต้องบังคับว่าเราจะต้องทำภารกิจอะไรในเกมเว้ยทีนี้ระหว่างเกมเนี่ยมันก็จะมีการสู้กัน เดินตัวละครใน grid แล้วก็สู้กันนะครับสองทีม แล้วก็จะมีตัวของ monster ด้วยอยู่ที่แต่ละตัวของ scenario นะครับแล้วก็เลือกได้ที่จะแบบเดินไปนู่นเดินไปนี่อะไรเงี้ยแล้วก็หลักการมันก็จะใช้ ดี ยี่สิบ ในการทอยแหละ แล้วก็จะมีโทเค็นต่างๆที่จะเป็นภารกิจนะครับที่จะใช้ แล้วก็มีโทเค็นพวกอ่าสาธารณะต่างๆด้วยในเกมนะครับ หลักการเกมนี้นะครับ ภาพรวมขอพูดเรื่องของความรู้สึกเลยแล้วกัน <laughs> ก็คือมันเป็นเกมที่พยายามเอาระบบของ Dungeons and Dragons เนี่ยมาใช้เป็น skirmish เว้ยเพื่อให้แบบว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะคุม faction หนึ่ง faction ได้นะครับ โดยที่ไอ้ faction เนี่ยมันก็จะมีตัวละครความสามารถต่างกัน คุณก็มาเลือกใช้ได้ แล้วก็การเดินก็จะใช้ระบบที่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะ clean นะครับ เดินตัวเดินเนี่ยเดินแต่ละ grid ไปนะครับ แล้วก็มีการล่ามอนก็คือเรียกว่ามันสร้างมิติในการมีหลาย object ให้ทำอ่ะโจมตีฝ่ายตรงข้ามก็ได้ โจมตี monster ก็ได้นะครับ หรือว่าไปหาทางที่จะวิ่งไปจัดการกับสิ่งของต่างๆในเกมเป็น artifact ต่างๆในเกมเว้ย ซึ่งภาพรวมของเกมนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าข้อเด่นมันไม่ใช่เรื่องของตัว ไม่ใช่เรื่องของการเล่น เพราะว่าไอตัวของวิธีการเล่นพวกเนี้ยที่เป็น skirmish game นะครับ ที่แบบว่าอ่ามีการ์ดนี่เป็นการ์ดตัวละครอ่าแล้วก็มี initiative ต่างๆครับอ่ามี initiative นะครับ แล้วก็เนี่ยจะมีแบบว่าคุณจะมี standard action หนึ่งอัน คุณจะมีแบบว่าเป็น bonus action หนึ่งครั้งอะไรพวกเนี้ยนะครับ คือระบบต่างๆที่ใช้ในการเล่นน่ะ มันเป็นระบบที่ผมไม่เห็นอะไรใหม่เลยเว้ย ผมค่อนข้างช็อกเริ่มต้นอ่ะ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เกมมันแบบว่าตอนนั้นออกมาแบบ มีการโปรโมทเยอะมากเนาะ แล้วตัวละครอะไรต่างๆเนี่ยหลายคนหลายคนก็คาดหวังนะครับ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรใหม่มากขนาดนั้น ก็คือมันก็เป็นการเล่น skirmish เดินปกติ แล้วก็เล่นกันจุดเด่นที่อาจจะเอามาแล้วรู้สึกว่ามันมีความแปลกใหม่ ไม่ใช่แปลกใหม่สิ มีความโดดเด่นของเกมนี้ก็คือว่าใช้เดาเต๋า ดี ยี่สิบ แล้วก็ระบบของ Initiative ที่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนเราได้เล่นเกม Dungeons and Dragons อ่ะ อืม แต่ว่าการเดินก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าขัดใจนะครับ มีมีความแบบเดินเดินไม่คล่อง ผมกำลังสงสัยว่าอาจจะตัวละครมันอาจจะรอตัวใหม่ๆ faction ใหม่ๆมานะครับ อ่า แล้วก็การเดิน การเดินไปเก็บ Objective การเดินแล้วก็ใช้ skill ในการสู้การรวมทั้งการสู้กับมอนเนี่ย ระบบการเล่นของมันอ่ะ ผมยังรู้สึกว่ามันมีความแห้งนิดนึง มันมีความเหมือนกับมันไม่ได้ซับซ้อน มันเดินตีทอยเต๋าตีอะไร เพราะฉะนั้นมันรู้สึกถึงความ เป็นเกมที่ใช้ระบบ ดั้งเดิมอ่ะ ไม่ได้มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเจอสิ่งว้าวๆกับระบบใหม่ๆของ Dungeon Crawl เกมสมัยใหม่นะครับ อืม แต่ว่าถามว่าภาพรวมมันโดดเด่นตรงไหนสำหรับผมนะ ก็คือว่าคนที่ชอบ Dungeons and Dragons อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะลองเกมในระบบที่มันเป็น อ่า skirmish และเป็น skirmish ที่จัดทีมได้เว้ย ดังนั้นถ้าเกิดคุณรักในความเป็น Dungeons and Dragons อยู่แล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกสนุกกับการจัดทีมนะครับ แล้วก็เอาทีมเนี้ยมาสู้กัน แต่ละตัวก็จะมี อ่า preference ของมันเนาะว่าคุณเป็นเผ่าอะไรถูกไหม คุณเป็นแบบ อ่า คุณเป็นอาชีพ barbarian นะ แต่ว่าคุณเป็น อ่า เผ่าไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะ หาเผ่าไม่เจอ อ่ะ ก็คือเรียกว่ามันมีแบบว่าเผ่าพันธุ์ของคุณ มีอาชีพของคุณอะที่แบบคุณก็จะรู้สึกแหละว่า อ่ะ คุณจะอินอะว่าอาชีพนี้มันเก่งด้านไหน แล้วคุณจะเอามาใช้ยังไงให้เป็นประโยชน์กับปาร์ตี้ ก็คือ คือเรียกว่าตัวเกมมันโดดเด่นในเรื่องของการเอาธีมเข้ามาสวมเว้ย แล้วทำให้คุณอะรู้สึกว่าคุณอยากที่จะ อ่า ลองใช้มันในฐานะของการสู้กันนะ อ่า นี่ก็จะเป็นพวก monster เนาะ อืม เอทินนี่ก็จะเป็นตัว น่าจะเป็นตัว ที่หลายคนคุ้นเคยด้วย หาหมอ หา หาโมไม่เจอ ช่างมันเถอะ อ่ะ โอเค ก็ แล้วก็ส่วนอื่นนะครับ ก็คือมันเป็นเกมที่ ถ้าเกิดคุณต้องการเก็บ miniature อ่ะ มันแทบจะเหมือนกับว่าปกติคุณซื้อ miniature สมมุตินะว่าซื้อมาในราคา สามพัน เว้ย แต่นี่คือคุณเพิ่มตังค์อีกพันกว่าๆ คุณได้ อย่างอื่นเข้ามาเป็นเกมด้วยเว้ย มันก็เลยรู้สึกว่า เออ ทำ สามารถที่จะให้แบบว่าเราอะเล่นได้ เล่นได้หลายแบบนะครับ อืม ภาพรวมถือว่าถ้าคุณมองเฉพาะตัวของเกม Skirmish อะ เกมนี้ผมมองว่าอาจจะยังไม่มีอะไรที่โดดเด่นเท่ากับเกมอื่นๆที่อยู่ในตลาดเมื่อเทียบกับราคาเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามองภาพของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่ได้นะครับ แล้วก็เนี่ย ธีมของ Dungeons and Dragons ในฐานะของเกม Skirmish เนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจ รวมทั้งถ้าเกิดมองว่าเขาเซตเป็นเกมเรือธงที่คุณสามารถที่จะแบบได้ลุ้นว่ามันจะมีตัวใหม่มาเรื่อยๆนะครับ ก็คือมันจะโดดเด่นมาก โดยเฉพาะตัวละครหลายๆตัวที่เป็นตัวใหม่ที่คุณสามารถที่จะแบบเอาไปใช้ run ได้ด้วย อย่างเช่นแบบมีจะมีตัวที่เป็นกอบลินเป็น bard อะไรอย่างเงี้ย คือมีตัวละครใหม่ๆว้าวๆที่แบบคุณสามารถที่จะเอาไปใช้เล่น run พิเศษได้ด้วยเว้ย ก็เลยคิดว่าน่าสนใจมากครับ แต่ว่าในฐานะของคนที่ชอบ Dungeons and Dragons นะ ซึ่งตอนนี้ผมสนใจมากก็เลยตามกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มานี่ครับสำหรับอ่า Onslaught ครับ ตอนนี้ของค่อนข้างหายากผมไม่เข้าใจเหมือนกันอาจจะเป็นช่วงกำลังรอแบบผลิตใหม่นะครับ แต่ว่าใครสนใจก็ไปลองดูแล้วกันนะครับ ราคาไม่ไม่ไม่ได้น่าสนใจ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ชอบอ่า miniature pre-paint ที่ราคาแพงเนาะแต่ถ้าคุณชอบอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าราคาเนี่ยคุ้มค่ามากครับ แล้วก็นั่นแหละความเป็น skirmish game ที่เป็น Dungeons and Dragons นะครับ ก็ยังไม่เห็นเกมอื่นที่มันชัดเจนในเรื่องของ setting ขนาดนี้ที่สามารถที่จะเอามาขายแล้วก็เล่นได้จริงประมาณนี้ครับ ก็มานี่ครับ วันนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ